คุณเปลี่ยนคนอื่นไม่ให้เขาไม่เอาเปรียบคุณไม่ได้หรอก แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องทำให้ตัวเองแข็งแรงมากพอ คนอื่นจะได้ไม่กล้ามาเอาเปรียบคุณ แล้วนี่คือสาม mindset เพื่อทำให้ตัวคุณไม่ถูกใครเอาเปรียบง่ายๆ mindset แรก คุณคือคนที่สำคัญที่สุด มันไม่สำคัญนะว่าคนอื่นจะคิดว่าคุณสำคัญหรือเปล่า แต่ตัวคุณเองต้องคิดว่าตัวเองเป็นคนที่สำคัญที่สุดให้ได้ คุณต้องเลือกตัวเองก่อนเสมอ คุณต้องให้ตัวเองก่อนเสมอ และคุณต้องปกป้องตัวเองก่อนเสมอ บอกเลยนะ ถ้าคุณไม่มี mindset เนี้ย คุณโดนเอาเปรียบทุกทางแน่นอน สิ่งที่สอง ทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเอง คุณก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง และคนอื่นก็ต้องรับผิดชอบตัวของเขาเองเช่นกัน มันไม่ใช่หน้าที่คุณนะ ที่จะต้องไปรับผิดชอบใคร และมันไม่ใช่การที่คุณต้องไปรับผิดชอบความรู้สึกของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา รับผิดชอบตัวเองให้ดีก็พอ คนอื่นก็ต้องรับผิดชอบตัวเขาเองให้ดีเช่นกัน mindset ที่สาม ทุกอย่างคือการเรียนรู้ ผลลัพธ์มันก็เป็นเพียงการเรียนรู้ที่บอกกับคุณ ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณทำดีแล้ว อะไรคือสิ่งที่คุณควรจะแก้ไข เพื่อทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม และสิ่งที่สำคัญที่สุดคุณจะได้เรียนรู้ว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่รักในความชัดเจนของคุณ แต่ในท้ายที่สุดแล้ว มันจะทำให้ตัวคุณเองนั่นแหละที่รักตัวเองมากขึ้น ลองดู